สวัสดีเจ้า วันนี้พบกับคู่รักต่างวัยในช่องครูเปีย Channel สาระดีมีประโยชน์ มานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังนะเจ้าก่อนอื่นป้าธรรมทักทายสวัสดีกันเนาะสวัสดีกล้องค่ะ สวัสดี ขอกล้องปุ้ตย ขอกล้องปุ้ตยนะสวัสดีนะเจ้า เอาละนะเจ้าวันนี้กู้ของเฮาเนาะช่วงนี้มันเป็นประเพณีลอยกระทงนะเจ้า กู้ของเฮาไปลอยในแม่น้ำลำคลอง <laughs> บ่ได้จำเป็นจะต้องมาลอยณตรงนี้นะคะ สาเหตุว่าป้าธรรมเนาะก็ยัง ลูกเดินเหินบ่ค่อยได้เตื้อมาวันนี้เราก็จะมาลอยกระทงกันที่นี่เนาะป้าธรรมเนาะนะเจ้าเราจะเปิดเพลงด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะลอยกระทงด้วยกัน นะ สร้างสีสันบรรยากาศให้หน่อย เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวเปิดเพลงกระทงกันเนาะ จะก็ใจแทบเลยเปิดลอยกระทงเนาะเดี๋ยวจะจุดธูปจุดเทียนเนอ นะคะ นะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะคะเดี๋ยวเราจุดธูป เอาธูปจุดแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้จะร่วมลอยกระทงกับ ป้าธรรมนะเจ้าเนาะ แม้ว่า กู้เฮาอาจจะมาได้ไปลอยกันที่ ในแม่น้ำ <laughs> ในลำคลองอย่างเปิ้น เจ้าเดี๋ยวเราจะลอยกันในบ้านเนี่ยเนาะ เราจำลอง นะคะ ไปยังปักมาได้เหมาะ นะคะ เอาละ เราจะร่วมลอยกระทงกันในวันนี้เนาะป้าธรรมกำตวยกำตวยเนาะ ร่วมอธิษฐานเนอ นะฮะ ในวันลอยกระทง 2563 นี้เนาะวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ก็อยู่ในเทศกาลของลอยกระทงเนาะก็อธิษฐานอธิษฐานไหว้สา สาธุขอให้ป้าธรรมสุขสบายแข็งแรงเด้อร่างกายแข็งแรงเนาะขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วขอมีอายุวันโนสุขังพลังเนาะสาธุเอาไหว้สาไหว้สา ลอย ลอยเด้อ สาธุ นี่ กระทงน้อยของคู่ของเฮานะเจ้าเนาะ วันนี้เฮาก็มาลอยกั๋น แต่ตรงนี้เนาะ มีเพลงตวย ม่วนก่อครับ เนาะ สบายใจ๋ก่อ สบายใจ๋ก่อ เนาะ ก็พยายามมาสร้างภาวะเรื่องของอารมณ์นะคะ หื้อป้อธรรมมีสุขภาพจิตใจ๋ตี้ดีนะเจ้าเนาะ สาธุ ไหว้สาเนาะ ขอหื้อหมู่เฮาอยู่ดีมีสุข กู้ของเฮาก็อยู่ดีมีสุขกั๋นเนาะ นะคะ และก็ตี้สำคัญสุขภาพแข็งแรง จิตใจ๋ดีงาม และก็บ่เจ็บ บ่จน บ่จาก ขอหื้อหมู่เฮาอยู่ดีมีสุขกั๋นทุกคนเน่อ สาธุ ป้อธรรมไหว้สาก่อน ไหว้สา สาธุก่อน สาธุก่อน สาธุเน่อ เฮาก็คงจะขอปิดคลิปก่อนนะคะเนาะ วันนี้เฮามาลอยกระทงตวยกั๋นแล้วเนาะ จะขออนุญาตปิดคลิปกั๋นเน่อเจ้า ก็ขอฝากไว้นะเจ้า นะฮะ ถึงแม้ว่าเฮาจะอยู่ตี้ไหนจะใดเนาะ เฮาก็สามารถทำในเรื่องของภาวะอารมณ์จิตใจ๋หื้อเปิ้นได้นะฮะ เฮาก็เอามาลอยกระทงตวยกั๋น และก็ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดกระดิ่ง ติดต๋ามนะเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกู้ของเฮาตวยเนาะ จะได้นำเสนอคลิปดีๆ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเล่าสู่กั๋นฟังแหมต่อๆ ไปนะเจ้า สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนเนาะ ก็ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีสุขภาพจิตใจ๋ดีงาม และสำคัญบ่เจ็บ บ่จน บ่จากนะเจ้า และก็ขอหื้อรวยรวยรวยกั๋นเนาะ วันนี้วันหวยออกนะป้อเนาะ รวยรวยรวยกั๋นนะเจ้า สวัสดีเจ้า เอาป้อธรรมสวัสดี มองกล้องตวย บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย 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 ผ่อกล้อง ปุ้นผ่อกล้อง บ๊ายบาย เอ๊ะ เนาะ เจ้า คิดว่าตอนนี้ก็สมควรแก่เวลา กระทงน้อยลอยไปแล้วนะเจ้า สวัสดีอีกครั้งนะเจ้า เย้